สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 นะคะ 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ของดีของเด็ดของราคาไปต่อกันได้ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จะส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุมาใน EP ที่ 326 ค่ะ 326 นะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่ 1 กันเลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ รายการแรกนะคะพี่ขา องค์นี้นะคะ เป็นพระนางพญา เป็นพิมพ์เขาเรียกอะไรนะ พิมพ์เข่าตรงนะคะ พระนางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าตรง ไอ้สีดำๆนี่คือเป็นลาดำนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ราดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่จ๋านะ จะส่งฟรีกันทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่มนะคะ รายการที่1นี้นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พิมพ์เข่าตรงเนี่ยนะคะ ขึ้นกุจังหวัดพิษณุโลกนะคะ องค์นี้รายการที่1 300 บาทเท่านั้นนะคะ 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่1 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2 รายการที่2นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆ องค์นี้นะคะ ทีเด็ดเลย คราบสาแดงทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ จะเห็นชัดเจนเลยนะคะ คราบสาแดงเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา รายการที่2นี้ 300 บาทค่ะ รายการที่2 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3 รายการที่3นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าๆสภาพใช้ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดค่ะ ใบหน้าท่านสวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ องค์พระนูนๆนะคะ ตัวเหรียญเส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นพระปิดตามีกลีบดอกบัวล้อมรอบแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4รายการที่4นี้นะคะ เป็นพระขุดสระค่ะ พระขุดสระเนื้อผงนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระขุดสระเนื้อผงนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนดูดีแบบนี้นะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆนะคะ สภาพใช้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4 300 บาทค่ะ รายการที่4รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่5รายการที่5นี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันรอยจานยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง มีรอยจานยันแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่5 300 บาทค่ะ รายการที่5เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลย เป็นเนื้อชินแห้งๆนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่5รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่6รายการที่6นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่คะ เนี่ยนะจ๊ะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ องค์นี้นะจ๊ะ ตรงเกศท่านนะ ตรงเกศท่านจะเอียงๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะ นะคะ สวยเก่าคลาสสิกนะคะ คราบสวยๆด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลัง คราบขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่6ค่ะ 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่6เป็นพระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ 300 บาท รายการที่6รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่7รายการที่7นี้นะจ๊ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะจ๊ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ สภาพเหมือนเคยผ่านการใช้งานมานะจ๊ะ มันอยู่นะ เนี่ยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่7จ้ะ 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่7 รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8นี้นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้ นี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญหล่อสี ดำๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะคะตัวเหรียญใบหน้าท่านนะคะยังชัดเจนหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะเส้นเหรียญค่ะเส้นเหรียญเป็นแบบนี้นะ เส้นเหรียญจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะองค์นี้เป็นเหรียญหล่อจ้ะพี่จ๋าองค์นี้เป็นเหรียญหล่อนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะจ๊ะเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อ รายการนี้เป็นรายการที่8 300 บาทจ้ะรายการที่8 300 บาทนะจ๊ะรายการที่8พี่ๆท่านไหนนะจ๊ะสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะจ๊ะจะส่งฟรีกันทุกรายการเลยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า องค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะเป็นราคาเริ่มต้นนะคะพี่ขา นี่นะจะส่งฟรีกันนะจ๊ะน้องจะไม่บวกเพิ่มนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่8 300 บาทจ้ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่9รายการที่9นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ หลวงปู่ทวดนะคะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลย เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือจ้ะ นี่นะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้นะคะสวยเดิมสภาพดีมีตัวทอด้านหน้าเนี่ยนะจ๊ะพี่จ๋ามีตัวทอด้านหน้านะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่9 300 บาทจ้ะ300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่10รายการที่10นี้นะจ๊ะเป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะเนื้อชินแห้งๆคาบกุคาบเก่าชัดเจนเลย เนี่ยนะจ๊ะ องค์นี้นะจ๊ะด้านหลังจะมีรอยจานยันแบบนี้จ้ะ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะมีรอยจาน รายการนี้เป็นรายการที่10 300 บาทจ้ะรายการที่10รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่11จ้ะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเขาเจ้าของเดิมเขาเรียกอะไรนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระยอดโถหรือเปล่านะจ๊ะเก่าๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลยเป็นพระเนื้อชินนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อชินนะจ๊ะเก่าๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลยจ้ะ สวยเดิมนะคะสภาพใช้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะด้านหลังนี่นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่11 300บาทจ้ะรายการที่11นะจ๊ะ เนี่ยนะพระยอดโถหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ300บาทจ้ะรายการที่11รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่12รายการที่12นี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ไก่หางพวงค่ะองค์นี้เนี่ยนะคะหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะเป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆเม็ดแร่มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยสังเกตดีๆนะจ๊ะจะเห็นแร่ดอกมะขามเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยจ้ะ องค์พระแห้งๆนะคะเป็นเนื้อดิน มันๆสภาพใช้นะจ๊ะองค์นี้ เก่าๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลย นะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่12 300บาทจ้ะไม่ทราบกุนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ทราบกุนะเป็นพระหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะจ๊ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย300บาทนะจ๊ะ300บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่13เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองแบบนี้จ้ะ เนี่ยนะจ๊ะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลย เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นเนื้อสีทองสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะองค์นี้ เนี่ยนะคะ สวยเก่านะคะองค์นี้เป็นรายการที่13 300บาทค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์300บาทนะคะรายการที่13รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่14รายการที่14นี้นะคะเป็นพระเนื้อชินนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะจ๊ะพระเนื้อชินนะจ๊ะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยจ้ะสภาพดีนะคะสภาพสวยด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะด้านหลัง สวยๆเดิมๆนะคะเนื้อชินแห้งๆรายการนี้เป็นรายการที่14นะจ๊ะ300บาทจ้ะ300บาทรายการที่14เนี่ยนะคะเป็นพระเนื้อชินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่14จ้ะ300บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะจ๊ะเป็นพระสมเด็จนะคะเขาเรียกอะไรนะ พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะจ๊ะเห็นเจ้าของเดิมเขาเรียกมาแบบนี้นะพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ๆดูกันเอาเองเลยดูให้ชอบดูให้ใช่กันนะจ๊ะเนี่ยนะ องค์นี้เอาเป็นว่าเป็นพระเนื้อผงแล้วกันเนาะพระสมเด็จเนื้อผงนะเพราะว่าน้องก็ไม่รู้จักพิมพ์นะคะไม่แน่ใจว่าเขาบอกมาว่าอะไรนะ เนี่ยนะจ๊ะเป็นเนื้อผงแบบนี้เลยค่ะเก่าๆแบบนี้นะคะ พระสมเด็จนะจ๊ะเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสภาพดีนะคะสภาพยังสวยอยู่ สีดำๆเป็นเส้นๆนี่คือสีดำๆเป็นเส้นๆนี่คือคราบลาดำฝังอยู่ในเนื้อพระนะคะเห็นไหม คราบลาดำนะคะจะฝังอยู่ในเนื้อพระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่15 300 บาทค่ะพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะจ๊ะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋าราคาเริ่มต้นนะจ๊ะองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะจ๊ะจัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่15 300 บาทจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่16รายการที่16นี้นะจ๊ะเป็นพระไม่ทราบ ที่นะจ๊ะเนี่ยนะเป็นเหรียญนะจ๊ะไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์นะคะองค์นี้ เนี่ยนะจ๊ะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นเนื้อแบบนี้เลยจ้ะเป็นเนื้อโลหะนะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะด้านหลัง เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะรู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะสภาพเดิมๆสภาพใช้สภาพเก่ามาแบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่16นะจ๊ะ300 บาทจ้ะรายการที่16นี่นะจ๊ะ300 บาทนะจ๊ะรายการที่16ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่17รายการที่17นี้นะจ๊ะเป็นเหรียญหล่อ เป็นพระปิดตานะคะเหรียญหล่อเหรียญหล่อพระปิดตาเก่าๆแบบนี้เลยไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเหรียญหล่อเก่าๆนะคะสภาพดี สภาพสวยเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะจ๊ะเหรียญนี้ เดิมๆเลยนะจ๊ะรายการนี้ เป็นรายการที่17 300 บาทจ้ะรายการที่17นะจ๊ะ 300 บาทนะจ๊ะรายการที่17รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่18ค่ะ รายการที่18นี้นะคะเป็นพระกิ่ง เนี่ยนะคะเป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเก่าๆแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะใต้ฐาน พระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้รายการที่18 300 บาทค่ะรายการที่18รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่19เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวยนะคะองค์นี้ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ เนี่ยนะรายการนี้เป็นรายการที่19 300 บาทค่ะรายการที่19เนี่ยนะคะพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพิมพ์นี้นะคราบกุคราบเก่าชัดเจนดูดีแบบนี้เลย300 บาทนะจ๊ะรายการที่19จ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่20เป็นเหรียญหล่อเป็นเหรียญเนื้อชินพระปิดตานะคะเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยนะเป็นเหรียญพระปิดตาเนื้อชินนะคะเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญเนื้อชินนะคะเป็นเหรียญพระปิดตาเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีรอยจานยันชัดเจนเลย นี่นะจ๊ะ ด้านหลังนะคะจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยเป็นเหรียญเนื้อชินแห้งๆเลยนะคะเก่าๆสภาพดี รายการที่20นะจ๊ะ300 บาท300 บาทนะคะรายการที่20เหรียญหล่อพระปิดตานะคะ300 บาทรายการที่20รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่21ค่ะรายการที่21เป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะตัวเหรียญนะคะกระไหลทองขึ้นเก่าๆชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ตัวเหรียญกระไหลทองเก่าๆชัดเจนแบบนี้เลยค่ะด้านหลังเขียนปี2516นะคะ สวยเดิมสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่21นะคะ300 บาท รายการที่21นะคะ300 บาท เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแค เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยกระไหล่ทองเดิมๆนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เหรียญเป็นปี 2516 ค่ะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ พระหูยานเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย หน้าตายังพอเห็นชัดอยู่นะคะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งนะจ๊ะพี่จ๋า ด้านหลังนะจ๊ะ เป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้เลยนะคะ สภาพดี สภาพสวย รายการที่ 22 นะจ๊ะ 300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะจ๊ะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลย ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า ราคาเริ่มต้นจะองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ เป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆไม่ทราบพิมพ์ รอยตัดขอบสวยนะคะ แบบนี้เลยเนี่ยนะคะ รอยตัดขอบนะคะ สวยๆปิ้นๆด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ เนื้อดินแห้งๆ คราบลาดำนะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยเนี่ยนะคะ คราบลาดำสวยเดิมสภาพดีนะคะ มาสภาพไหนไปสภาพนั้นเลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 300 บาทจ้ารายการที่ 23 รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 24 เป็นพระเนื้อชินแห้งๆนะคะ เหรียญเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบนะคะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ สวยเก่าเดิมๆ ด้านหลังมีรอยจานยันเหมือนกันนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะจ๊ะ เป็นเนื้อชินเก่าๆแห้งๆเลยค่ะ รายการที่ 24 นะจ๊ะ 300 บาท รายการที่24ค่ะ300บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่25เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑนะจ๊ะ เนี่ยนะคะหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑเป็นเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑนะคะ เนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยสวยๆเดิมๆนะคะผงจุกเก่าๆรายการที่25นี้300บาทค่ะรายการที่25รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่26ค่ะ รายการที่26นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อนะคะรูปหล่อพระปิดตาไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ทราบเนื้อรู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะเป็นสีแบบนี้เลย นะจ๊ะเป็นสีแบบนี้เลยจ้ะสภาพดีนะคะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะ เก่าๆสวยๆเนื้อแห้งๆนะคะรายการที่26นี้300บาทค่ะรายการที่26 300บาทนะคะรายการที่26ค่ะเป็นพระรูปหล่อพระปิดตานะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่26 300บาทจ้ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่27รายการที่27นี้นะจ๊ะเป็นพระลีลาเนื้อชินนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ พระลีลาเนื้อชินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะ เป็นเนื้อชินเก่าๆแห้งๆนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้เลยจ้ะด้านหลัง ไม่รู้ว่าอันไหนหน้าอันไหนหลังนะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะเป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะเก่าๆเนื้อชินแห้งๆนะจ๊ะแบบนี้เลยรายการที่27 300บาทค่ะ300บาทนะจ๊ะรายการที่27เนี่ยนะคะ300บาทรายการที่27นะจ๊ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่28รายการที่28นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะเป็นเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้เลยมีน้ำหนัก เนี่ยนะคะ พระรูปหล่อนะจ๊ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะคะพี่ๆค่ะ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะเป็นการหล่อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่28นะจ๊ะ300บาท300บาทนะจ๊ะรายการที่28 รายการต่อไปนะจ๊ะจะเป็นรายการเซตแล้วนะคะพี่ขารายการเซตเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเซตที่1กันเลยเนาะราคาเริ่มต้นนะคะเซตที่1เซตที่1นี้นะคะองค์ละ500บาทเนี่ยนะจ๊ะองค์ละ500บาทเดี๋ยวเริ่มจากนี่ละกันเนาะพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเนื้อสีทอง เนี่ยนะจ๊ะพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเป็นเนื้อสีทองสวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย นะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างใต้ฐานมีโค้ดแบบนี้จ้ะ เซตที่1นะคะเซตที่1 500บาทค่ะรายการเซตที่1รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อทองแดงรมดำปี65เก่าๆแบบนี้สภาพใช้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยเป็นเหรียญห่วงเชื่อมปี65เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้500บาทค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อนะคะเหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆแบบนี้ค่ะกระไหล่ทองเดิม เนี่ยนะคะกระไหล่ทองเดิมกระไหล่ทองเก่าด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะไม่ทราบว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะ ส่วนตัวน้องไม่ทราบนะคะ ว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะ500บาทจ้ะ500บาทกระไหล่ทองเก่าขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะคะเหรียญนี้500บาทรายการต่อไปนะจ๊ะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะเป็นทรงสี่เหลี่ยมหลวงพ่อพรหมแบบนี้เลย นะคะ สภาพดีสภาพยังดูดีอยู่สภาพเคยผ่านการใช้งานมาด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะจ๊ะด้านหลัง สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลยจ้ะ500บาทนะจ๊ะ500บาท500บาทจ้ะรายการเซตที่1นะจ๊ะองค์ละ500บาทต่อไปรายการเซตที่2รายการเซตที่2นี้นะคะองค์ละ 1,000 บาทนะจ๊ะองค์ละ 1,000 บาทเดี๋ยวเริ่มจากเป็นเบี้ยนะคะ เบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆนะคะมันๆสภาพใช้มาแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ เก่าๆมันๆสภาพใช้ มีเสียงด้านในด้วยนะจ๊ะมีเสียงด้านในด้วย 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทนะจ๊ะรายการนี้ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะองค์นี้ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สวยเก่าเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลัง สวยๆเดิมๆเก่าๆสภาพดีนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ พิมพ์ตัดชิดนะคะ สภาพใช้เหรียญสวยนะคะ สภาพใช้เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนเลยเนี่ยนะจ๊ะด้านหลังนะคะ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย ขอบข้างตัดสวยนะคะ สภาพดี สภาพใช้ รายการนี้ 1,000 บาทนะจ๊ะรายการนี้เป็นเซตที่2นะคะ เซตที่2องค์ละ 1,000 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเซตที่3เซตที่3นี้นะคะ มีอยู่องค์เดียวเลยนะคะ องค์ละ 1,800 นะคะ องค์นี้นะคะ องค์ละ 1,800 เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ เห็นเจ้าของบอกว่าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พิมพ์ปั้นเป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ สภาพเก่าแบบนี้เลยค่ะ สวยนะคะ สภาพเก่าแบบนี้เลย เป็นเนื้อผงคุกลักพิมพ์ปั้นนะคะเนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆดูดีแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสวยผิวสวยแบบนี้นะคะ 1,800 ค่ะ 1,800 องค์นี้นะคะ 1,800 นี่นะคะ มีอยู่องค์เดียวเลยเซตที่3 1,800 ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ของดีของเด็ดราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลย สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ